สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Celeb Talk นะครับผม วันนี้นะครับมาก็พาทุกท่านมาพบกับพี่ต่อพี่ก้าวพี่ไม้จากซีรีส์ Hormone สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาละครับพี่วันนี้ต้องถามว่าพี่ตื่นเต้นกันหรือเปล่าครับ
ครับผมอย่างที่บอกไปฮะ ตื่นเต้นมาก ก็ครั้งแรกของผู้ชายอายุ19คนหนึ่งฮะ
ครับโอ้เอฟเฟกต์เข้ามา เต็มๆเลย
อ๋อ <laughs> ครับผม
ครับแล้วพี่ก้าวล่ะครับ
คะ ฮะ
ที่ถามเมื่อกี้ครับ
อ๋อแต่ละโอ๊ยตื่นเต้นแต่รู้สึกว่าน้องน่าจะตื่นเต้นมากกว่า <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นจนมีเอฟเฟกต์เลยเหมือนกันเนาะฮะ
ตื่นเต้นค่ะเพราะว่า ใช่ใช่ตื่นเต้นตื่นเต้น
เอฟเฟกต์กระจายเลยฮะ
เพราะว่าเหมือนลงมาเนาะแล้วทุกคนก็แบบต้อนรับดีมากทุกคนแบบว่ามาพร้อมมาเยอะมากแล้วแบบจนเราแบบตกใจเนาะ
ครับ ก็ไม่เรียกว่าตื่นเต้นดีกว่าเรียกว่าแบบดีใจที่มีโอกาสได้มาเจอแฟนๆที่แบบเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาต่างจังหวัดเนอะแล้วก็มาเจอแบบก็การต้อนรับแบบน่ารักมากทุกคนน่ารักมากครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ในตอนนี้พี่มีผลงานอะไรบ้างครับที่ on air ไปหรือยังอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ก็มี A Taste of Love นะคะที่กำลัง on air ไปแล้ว
จ้ะ
ใช่เพราะว่าพวกเรา3คนค่ะก็แสดงอยู่ในนั้นนะ
Yes
ก็ทุกคนก็ <laughs> ทุกคนก็มี character ของตัวเองซึ่งพี่มาร์ทเป็นไงบ้างคะ
Yeah Yeah ก็เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างเป็นคนเปิดเผยและพูดเก่ง แล้วก็หื่นกามหื่นกามนิดหน่อย
ค่ะ
ได้มา อยู่ในหอพักเดียวกัน3คนนะ แล้วก็ก้าวเป็นไง character
ก็
ก้าวทางนู้น
อ้าวเก้า <laughs> ตายแล้วงง
ก้าวไปทางนู้นละ
งงอ่าก็ก้าวว่า character เป็นผู้หญิงที่เลือกไม่ได้แบบติดสองจิตสองใจแบบเป็นนางวันทองอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบ
เป็นผู้หญิงหื่นพูดไปเลย หื่น เออ
อ๋อ
จะเลือกใครดีนะคนนี้ก็แบบมีกลิ่นตุ่ตุ่ที่บ็อกเซอร์
เดี๋ยวกลิ่นมันหอม
<laughs> เอาเหรอเหรอ
ใช่มันหอมก้าวดมด้วยความแบบ
อ่าอ่า อ๋อชื่นใจชื่นใจอ่า
ดื่มด่ำใช่
แล้วต่อจากนี้จะมีผลงานอะไรให้พวกเราติดตามอีกไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวตอนนี้ทาง GDH ของเรานะครับมี Side Story เป็นเรื่องราวที่สร้างต่อจากภาพยนตร์ของ GDH ทั้งหมด8เรื่องด้วยกันก็ on ไปแล้ว4เรื่องเดี๋ยวจะมี4เรื่องให้ต่อกันแล้วก็ฝาก Hormone Day Hormone Night ด้วยน่าจะมีการถ่าย น่าจะมีการเทปให้ได้ดูกันนะถ้าใครไม่มีบัตรก็ซื้อถ้าใครอยากไปดูที่กรุงเทพก็ไปซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
ใช่ค่ะ
ต้องถามอย่างนี้ว่าในตอนเนี้ยอยากจะรู้ว่าพูดภาษาท้องถิ่นของอีสานได้หรือเปล่า
ต้องให้คนนี้เลยค่ะฝึกซ้อมมาอย่างดีนะคะคุณต่อค่ะ
โอเคครับ
เออเมื่อกี้พูดว่า พูดว่าอะไรนะ โทษนะฮะ ผมฟิกมาเป็นคำๆฮะ
ช่วยได้ช่วยได้
ครั้งแรกของเด็กผู้ชายอายุ19ได้แค่นี้ก็ถือว่า
เออ
สุดยอดแล้ว
จริงๆแล้วอยากบอกเป็นภาษาอีสานแต่ว่าไม่คล่องก็พูดเลยแล้วกันว่าจริงๆก็รักคนขอนแก่นทุกคนเลยแบบว่า
โอ้ แฟนคลับเยอะมาก
ใช่ฮะแบบขอบคุณที่ ผมเรียกว่าความอบอุ่นแล้วกันที่เขาให้มาเป็นความอบอุ่นที่แต่ละท้องถิ่นมันจะต่างกันไปยังไงก็ไม่เหมือนกันต่อให้เราเป็นคนเหมือนกันแต่ว่าแต่ละจังหวัดอ่ะมันจะมีความที่ เมื่อเรามีความรู้สึกที่เราสื่อถึงเขาที่เขาสื่อให้เราอ่ะมันจะ รู้สึกดีเป็นพิเศษ
อ๋อครับเราต้องถามก่อนว่า หลังจากที่ซีรีส์ Hormone จบไปเนี่ยครับผมมีคนทักผิดผิดบ้างหรือเปล่าแต่ตอนเนี้ยเช่น
ครับ
จากพี่ต่อเป็นพี่ไผ่อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ จริงๆก็เหมือนว่าผมถูกเปลี่ยนชื่อเล่นนะฮะ จริงๆแล้วก็เปลี่ยนชื่อเล่นซะหน่อยแบบสักช่วงหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่ว่ายังมีคนจริงๆถ้าเกิดคนที่จำชื่อต่อที่เรียกต่อจริงๆคือจะเป็นแบบแฟนคลับที่เหนียวแน่นมากอะไรอย่างนี้จะเรียกต่อมากกว่า
ดีใจเนาะ ก็จริงๆ คือเขาไม่ได้ทักผิดนะ แต่คือเขาจำ character จากตัวละครนั้น แล้วก็จำชื่อนั้นได้ เขาก็จะเรียกแบบสไปร์สไปร์อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ แต่แบบเราจะดีใจมากเลยนะ คนที่แบบจำแล้วก็รู้จักชื่อจริงเราแบบก้าวแบบพี่ก้าวค่ะน้องก้าวค่ะแบบขอเหมือนเรารู้สึกแบบเฮ้ยเขาแบบติดตามเราจริง ๆ แล้วเขาก็แบบเหมือนแบบชื่นชมเราจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย แต่คือคนไม่ได้ว่าคนที่แบบว่าจำชื่อเราไม่ได้นะ แต่คือเข้าใจว่าเหมือน ละครมัน
เขาอินกับตัวละคร
อินตัวละครแล้วตัวละครดังมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคำพูดติดปากนะคือเราก็รู้สึกแบบภูมิใจเล็กๆที่เราทำให้ตัวละครตัวเนี้ยแบบติดปากคนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับก็เหมือนมีชื่อขึ้นมาอีกชื่อหนึ่งนะฮะเหมือนแบบ เขาเรียกภูเดี๋ยวนี้ก็หันแล้วเรียกมาร์ชก็หันหันทั้งคู่เลยก็ดีใจดีใจที่ ทุกคนรู้สึกอินกับ Hormone นะแล้วก็จำ character ของแต่ละคนได้แล้วก็แบบรู้สึกอินกับตัวละครนั้นๆแล้วก็เรียกชื่อเราเป็นตัวละครก็ดีใจที่การตอบรับเป็นอย่างนี้หวังว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาซีซั่น2ก็อยากให้ติดตามกันต่อไปรออดใจรอแป๊บนึงอาจจะนานหน่อยแต่ก็ ของดีมันต้องอดทนนะ
เอางี้ครับถ้าจะติดตามนะครับผมผลงานสามารถติดตามได้ที่ไหนครับจากพี่ไผ่พี่ต่อก่อน
จริงๆโปรเจกต์ของต่อเองจะค่อนข้างยังไม่เปิดเผยอะไรเท่าไหร่นะฮะจริงๆแล้วติดต่อแบบติดตามไม่ใช่ติดต่อ
ติดตามติดตามติดตาม
ติดตามได้เลยฮะเดี๋ยวมันจะออกมาทาง โลกทั่วไปเนี่ยนะฮะเดี๋ยวมันจะออกมาเองครับผมเดี๋ยวมันได้ติดตามกันแน่นอนครับ
เอาละครับในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ